สาวน้อย Jocy และของขวัญของหนู เพียบๆเลยค่ะ แม่หนิงเพิ่มเติมให้มากมายเลยนะคะ Jocy คนสวย สาวน้อยรัสเซีย คุณแม่อาร์ตให้ชุดชมพู นี้มาให้นะคะ เป็นเซ็ตชมพูกางเกงด้วย แล้วก็มีถุงเท้าด้านบนหัวน้องอะค่ะ แล้วก็กิ๊บ น้องได้ชุด bodysuit ที่เป็นชุดหมีสีม่วงมา คุณแม่อาร์ตให้หวีให้จุกดูด ยางมัดผมแม่หนิงเพิ่มสายคล้องจุกดูดให้นะคะ แม่อาร์ตให้ผ้าห่อตัวมาค่ะ ด้านบน สวยงาม และก็นอกนั้นของแม่หนิงเพิ่มเติมให้นะคะ กระโปรงฟุ้งฟริ้งคาดผม เซตหมวกถุงมือถุงเท้ากิฟนะคะ ถุงใส่ของจุกจิกนั่นก็คือ หวี เซตหวี แล้วก็น้ำหอมแป้งเด็กนะจ๊ะ ใบเกิดใบเซอร์ ใบเกิดน้องใส่ซองไปค่ะ จากคุณแม่อาร์ตนะคะ ใบเซอร์น้อง น้องเป็นคิด limited หนึ่งพัน คนน้องเป็นคนที่ ยี่สิบ เบอร์สองศูนย์น่ารัก Jocy ยี่สิบ นิ้ว รัสเซีย เกิดเดือนสิงหา สองพันยี่สิบ และก็หมอนพี่หนูหิน เจ้าของเพจเลย อ่า มาดูด้านนี้กัน อ่า อย่าลืมคุณแม่อาร์ตให้ตุ๊กตาน้อยๆมาด้วยค่ะ ตุ๊กตาหมี ด้านนี้ เป็นชุดที่คุณแม่หนิงให้หมดเลยนะคะ ชุดคิตตี้ ชุดสีฟ้า หนึ่ง สอง สาม ชุดไหมพรม ชุดเซ็ต และก็เป็นถุงนอน เป็นชุดหมีถุงนอนคุมมือคุมเท้าไปค่ะ ทั้งหมดนี้จะลงกล่องไปหาคุณแม่แล้ว ไปดูรายละเอียดของน้องต่อกันเลยนะคะ สาวน้อย Jocy ยี่สิบ นิ้ว แขนขาเต็ม body ผ้านะจ๊ะ ตาแก้ว คิ้ว paint ขนตาจิ้มโมแฮร์ ผมก็จิ้มโมแฮร์นะคะ นี่ เรียงเส้นสวยงามเลยค่ะ นุ่มมากเลย ผมน้อง ตาน้องจะออกสีฟ้าฟ้าอมเขียวแล้วก็มีสีเทาๆด้วยค่ะ ตาโตๆ ปากสีแดงๆ น่ารักน่าเอ็นดู มีน้ำตาคอคอด้วยเห็นไหมคะ ตรงตา ขนตาจะจิ้มบนล่างเลยนะคะ ตาหวานฉ่ำเลย รายละเอียดผิวน้องแม่หนิงจะซูมใกล้ๆนะคะ กด เอช ดี มุมขวาเราจะเห็นชัดเจนเลยค่ะ มีรอยจุดๆแดงๆ อ่ะแม่หนิงนิ่งไว้นะคะ น่าเอ็นดู นี่เล็บน้องสวยๆค่ะ นี่ body ผ้านะจ๊ะ แขนขาน้องเต็มน้องใส่ชุดขนาด Newborn หรือ เอ็น บี นี่ขาน้องจะเป็นขานั่งขดๆ จำเลือด ตรงหัวเข่า เท้าน่ารักใส่ถุงเท้าก็จะพอดีเป็นถุงเท้า Newborn นี่ขาพับน้อง ใส่แพมเพิร์สก็จะตุงๆน่ารักอีกแบบ นี่เดี๋ยวแม่หนิงจับน้องนั่งให้ดูนะคะ นี่แม่หนิงจับเขานั่งเป็น นั่งตรงนะคะ แบบนี้เลย แขนหมุนได้ ขาหมุนได้ คอก็จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ แต่เราจะหมุนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ซ้ายขวา ใส่หมวกน่ารัก น่ารักน่าเอ็นดู ไปดูรูปนิ่งหนูได้นะคะ เดี๋ยวแม่หนิงจะลงไว้ในเพจ เอ็นดูมากเลยจ้า น้องคนนี้เป็น Jocy Kid Limited หนึ่งพัน คนนะคะ เป็นงานสั่งทำที่แม่หนิงคัดมา เป็นแม่หนิงจะเลือกสีตาแล้วก็เลือกสีผมให้สวยงาม artist รัสเซียค่ะ น้องโจซี่ artist นี้แม่หนิงเอามาห้าคนละค่ะ ค่อนข้างสวยเลย เอ็นดูค่ะ ไปดูรูปนิ่งหนูได้นะคะ น่ารัก โจซี่ บ๊ายบายค่ะ